นี่นี่นี่เขียนเขียนนี่เด็กข้าเด่เขียนเียนี่เากแงลูกนึงโค้ถยนึ่งแงยู่คิดเพื่อนก็คือว่าโคเข้าใจแต่ละพี่อนเนาะสาเหตุที่ว่าย่ายจาทกันบางคำบอกเข้าใจกันจะมีบางคำบางอย่างที่ใช้กันจะมีนะพี่น้อง บันช่วในนั่นบักินงเกงเขียดยะเื่อครูเคียรที่เก่งเขียดเขียดโมเขื่อเขียดเขียนะชาวตาบ้านนุ่มป้ากันยอดเกงเขียดมีีเดเจ้ยอย่างเดียวอ่ะข้ามีรวสอง

าสบายดีจพี่น <thumbs> <ise> ้องเดอนอกสอนช่วงแรงหากหากมาจตกข้งนอกพี่น้องมาขงนอกเลยล่าสุดพี่น้องเลยบาวนุ่มและก็ซาตาเลือกล่ากันสายที่่าเลือกล่ากันก็คือแกงเขียดาะฉะ่ั้นผู้ชายว่าเทพไะใช่ไพี่น้องเลกล่าทัมแกงเขียด มันเป็นได้แก่เขียนเห็นในคลิปที่เราเห็นในคลิปพอลลาวตาคินเน่แล้วก็บอลลูฟส่วนหลังๆคือว่าบ้าขอนญนต้ที่เราต้องเห็นสองสองเทือดอพนี้เนาะคืว่าเป็นสองเทือหรือว่ามเทืออเนี่ยเี่เห็นปัจจาราสิปสิหางกันนะแตอว่ามาอ คือสีแม่นตัดขาดกันหมดเลยจังได๋เนาะกาที่ได้พังมากก็คือว่าแหละเป็นย่อนแกงเขียบเมียกินเขาเมียกินเขาบ่เอิบ่สวนจังซั่นเที่ฮู้อยู่ว่าเมียกินเขาอยากอยาให้ผเมียน่ะเอินนะีประมาณนั้นแ้บ่คําผิดเลย เบิงเงนกันันที่้อาเนาะืันนี้นะออกจากบ้านสวยเติบอยูเดียวเลยจะว่าไปสีเขาแน่เล่นเรี้ยต้งยืนนิ่งันเสวยยังไม่ออกไปะเลกันมั้มาองกันกอขออนุญาตอานี้อหน จรูได hmm. oh. no ้เรเอนีพนาเดี now, ๋ยวจะว่าจัดเดีจะนุ่มเราเรเมื่อเรียบร้อยเนาะนุ่มเนาะเีอ้เมื่อแต่เมื่อนะพูดเมื่อแต่เมื่อผิดกันเมื่อแต่เมื่อเงินกินแกงเขียดเบิ่เัินนะไหนๆสู้เอาได้เห็นได้ใช่ไปแต่ว่าโอคิดว่าเอาุ๋ย่อยากอี้ก นาะบันมันไต้เป็ยไว่าจะได้กินนั้นจริงว่าถึงไลมอันไอี้กับพกินโอเน้มานครัอีจานุมเราออกมากอัน

พวกกิ <ing> <Jean> ่งพวจริงแต่ชองโคตรโมเมียนนั่นแหละนะครับโคตไต่โคเทียร้วยเลยการทำบําบัดนะเพราะว่าความโมเมียทไปแล้วการทำบําัด อืมตัวนี้ว่าตัวนี้จะไล่าองเดียวบัมันฮะว่ะาไปแล้วโนโเนาะมันอือเราจะไปหองวังแล้เห็นเนาะเราจะอยูู่นเดียวเพียงเนานะ mhmm mhm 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 หหยนะสีบานะทีน <cues> ี้บอกไปเปนงานกระบอกไปนะคราแต่ว <z SC> <Ps> <at melodies> okay. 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 ่าทงวนพุ่ลวคนรูมักโอเคเบียดเบียดเพ่นบอกครับสนตาพนบอกคนบูมักกระบไปบไปเบิ่งคิดตัวที่ว่าทังตาพน ไปเอาลุงกันดูบ้านด้วเนาะบม่ได้ขึ้นไปนะพี่น้องเนาะไปเลยเนาะเบิ้งนี้นี่เหรอเพราะฉะนั้นมีโอกาสพี่น้องมีโอกาสจะขึ้นไปถ้าาว่ามีโอกาสก็อยากขึ้นไปอยู่เป็นไดด้ไ้ฐานไทยเบิ้งล่างดูรายละเอียดนะพี่น้องเนาะบางทีบางทีบางทาเพิ่นยังคงคาใจายอยู่ก็มีบุคคลบ,บุณเณรที่เขาเป็นไปทำกับปาก,ปาก เจ้าตัวพ okay? okay, so ิ่นกาได้ได้พี่น้องเนาะเบื่องนั้คลิปของตาเเเบิ่งบางขัดบางขัดบางตอนนอกากบิเวนั้นตรงนี้ตอนนี้อยู่นะเลน้งเ่านี่ด้านนอันนีก่นี่้องใหม่แล้วพนเท้าข้ามซอกนแล้วก็มีข้อในบานกนมยาเนาะพาะบ้านทันยามาในเรืองทันเต็มเต่า้กเขาจะได้ยัำไป มากนตึพอวะหมักหักแัเานก็ได้อดก็ได้วงถน้เาไปใช่มก็แม่ยือวันยามลรไปจะนอนะดงก็ลไปแต่อยู่แบบคือแบนี้รงนียังเนาะกูขายงน้นนายยัง้ายแบไม่้ายเอไปกันนะแต่ก็ไมากยกันอ้าสามากยกันนะอ่อคน่าบนี้ใาหามาบอลงมาเมือ แต่แล้ก็ยอมภาบ่อยากเมื่อก็บ่อยากฟังอ่าในเฮาบ่กดบ่ได้อเฮายอมปเจ้า้าเจ้าเลยได้สิมอปะกันทีึเลยแต่ว่ากลับมาเอากันนี้แสดงว่ากลับมาเอากันไหม่เนาะเนาะอืว่าคนมันเคยมีบาดแผลกันแ้คือว่านี่พี่น้องเฉพาะเฉพาะพี่น้องที่บ่แล่นเว้ามลได้เนาะเฉพาะเฉพาะบางคน แต่ว่ามันเคยมีเพแบบปะหรือห่างกันบางคนกับบางคนแบบปะห่างกันกลับมาอยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกันเป็นเท่าเท่าเป็นเท่าตายปะกันก็มีกันไปนั่งกันนะแต่ว่าบางคนมีบาดเพเคยมีปัญหากันจะได้มากเลยกแมากลับมาอยู่ร่วมกันด็คือเราอเป็นเราเลยเนาะ phần thứ ba phần thứ ba trong này có à đã đâu rồi không?

ย่างมือแรกค่นว่าเอาลูกใหเด้อหัวกบบี้จะบอกว่าพร้อมลูกนองกอจะเท็าแบบมันยางแมวปาแต่ว่าอดอดหัวอดได้เื่อแล้วถันอีนกาคนว่ากับุตรมีเลยมีแล้วมันจะอดก็่ได้เเพราะว่าเอาอดไ่ไ้เนาะไาเื่อนลข้างาทีเนาะ ตาผู้รับดชอคนเวทายก็ทายโบราณโบราณเลยนจะมีเยอะแบบได้ไปจะประยังเล้วมันก็ยุ่งเสรจะหยัดเสร็จคุณยายเลี้ยวกุณยายค่อยคุณยาโซ่หัวแบบแล้วคุณยายตักข้าวแล้วคุณยายน้ำันตุ๊กตาักข้าวแบบคุณยายไักให้แ่บเงิเพม่อนเงินเท้าจะฟัวแบบโดนมาทำ่วงอายเย็นหม้กันค่กระเซียบเหมือนเงินทองอญที่ทำายเงินแล้วห้อนแก่ต้วเรา

กินหลือก็นอนนอเลยคกินคอในคิดเปจวานะการม่ร้การ่น้็เฉยประมาณนั่นี่น้องเยเนาะแกะลินนดเพื่ออาดาวเาเอเกี่ยแต่บมแกงเี่ยแกงเี่แขหนนอนน้อนักแกงเี่ยแต่หนุ่กินนนี่ิน่เดนี่ขี่นี่แก้เกียดนี่เด็กแก้เกี่ยนี่เด็กอะแมงยูแต่เบิรนเนาะอ่เดแว The poor half hour of long before last for last food for the market. It's a hot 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 แกงเขียดพี่น้องเลยแกงเขียดจะมีบูนแห้งเลยดีเนาะเ,าเรื่องราวแบบน,นี้ก็บอกคำเชื่อว่าโบมีพยายาให้มันเกิดขึ้นเราพี่น้องเนาะเรื่องราวเอกฟัวเมียปะห่างกันคือว่า,าจากที่เห็นเห็นมามหลายพี่น้องหลายหลายคู่มาที่ตะพิดกัน Một nơi này, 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 một nơi này. Thì mất bệnh. Chỉ có trả lời. Điều ngang, chỉ có trả lời. Điều nguyên điều. Điều nguyên nội, chỉ có điều. Kết xúc một nơi nào. Chỉ có giải pháp của giúp bà mẹ, bà mẹ คือคิดเพื่อนก็คือว่าพค้กเข้าใจกันละพี่นอนะ้องเนาะสาเหตุที่ว่าปะายาห่างกันบางคำบอกเข้า,าขใจกันก็นมีบางคำาบางอย่างที่ใช้กันก็นมีนะพี่น้องกระตามที่ได้ฟังน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ไม่ต้องว่าถ้าว่ามีโอกาสะทางประคำเกิดไปพุ่งอยู่ที่เราเนาะเกิดไปโกโลมให้กรุ๊ซีได้ฟังกันเราเป็นยังไงคือแนเน่ที่ในเน่ก็คือตามคลิปของมาต้ากันในรประเทศเลยเนาะรายละเอียดประคำค่ะมาไม่ใช่นันนงไงได้ไปข้างนอกแล้ว เรือนเห็นคลิปเพอนกำลังทนหอนไั่ใั่เป็เอาไรเนาะสองสามมือที่ผ่านมาเร้ไปจับเลยแขกกันอยู่แขกข้างกันอยู่อันนี้กจะิช่าจังไเนาะ,ะเอาไป กาแทนบ่ได้ที่เราโอเคเดี๋ยวเราี่้องเลยสำหรับวินีกโบ้ได้อบอย่างเง a บ้ได้อย่างลายน้องพี่้องเนาะแลวก็รบ้ได้อย่างเกิดไปนะพี่เราเนาะทางว่าบ่คำบ่ย่างทิพลาดกับผู้บริหาขอโทษขอไปหลายๆเ้อะเนาะฟังไปด้ยกันพี่นเราจงได้ก็ยู่ดีมีเงินพุจคูุ่กนนาะโอเคพี่เราสบายดีสบายดี